จ้ายายอกินข้าวกันจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆกินข้าวกับยายออกับตานมอีกแล้วจ้าเช้านี้จ้า อาหารยายออมีปลาดุกย่างจ้าข้าวสองตายายจ้า
อืม
เนี่ยข้าวม้าแม่ในดำปะเนี่ย
ดำดำออกมาดำ
ซุปมะเขือ อืม
เมื่อไรอยู่หมา
อืมแซ่บ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ปลาดุกย่างเกลือ จากบ่อยของเขาสองตายายจ้ะ
อืม
เนี่ยข้าวม้าแม่ในดำปะเนี่ย
ดำดำออกมาดำ
ซุปมะเขือ อืม
เมื่อไรอยู่หมา
อืมแซ่บ ใส่พริกแห้งพริกผงอะไรจ้ะ อืม แซ่บเขาสองตายายจ้ะ
อืม
เนี่ยข้าวม้าแม่ในดำปะเนี่ย
ดำดำออกมาดำ
ซุปมะเขือ อืม
เมื่อไรอยู่หมา
อืมแซ่บ จำปลาแดกเบ๊ะๆ <laughs> เขาสองตายายจ้ะ
อืม
เนี่ยข้าวม้าแม่ในดำปะเนี่ย
ดำดำออกมาดำ
ซุปมะเขือ อืม
เมื่อไรอยู่หมา
อืมแซ่บถนัด ถนัดล่าง ตะนมถนัดเห็ด แย่งกันบ่ได้ค่ะ <laughs> จ้ามีปลาคอจ้ะ ลูกละปลาคอ
ดู
มันมีเรื่องเป็นปลาคอ
ตัว
ปลาคอจ้ะ ลูกละปลาคอ
ดู
มันมีเรื่องเป็นปลาคอ
ตัว
ซุปมะเขือ
อ่านี่นี่ดำดำ
เก็บใจพริกแห้ง
ดำ
คุยเลย ให้พริกแห้งเผ็ดดิเอาฮอนฮอนหนึ่งกระติบอย่างมาจ่ามากินข้าวกับยายออกกับจ่ายายออกกินข้าวกันจ้าปลาคอจ้ะ ลูกละปลาคอ
ดู
มันมีเรื่องเป็นปลาคอ
ตัว
ซุปมะเขือ
อ่านี่นี่ดำดำ
เก็บใจพริกแห้ง
ดำ
คุยเลย ให้พริกแห้งเผ็ดดิข้าวยายออได้จ้าเพื่อนๆ ปลาคอที่เหลืองดีแต่เนื้อเรื่องเหลือง
ขอเลย
ก็ใจน้องในสมมติปลาคอจ้ะ ลูกละปลาคอ
ดู
มันมีเรื่องเป็นปลาคอ
ตัว
แซ่บทุกอย่างแต่น้องเห็ดแตกทุกอย่าง ยายออทำอะไรยายออได้จ้าเพื่อนๆปลาคอที่เหลืองดีแต่เนื้อเรื่องเหลือง
ก็พอเลย
ก็ใจน้องในสมมติ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ปลาดุกย่างเกลือ จากบ่อยของ ยายอ่อนเอาฮอนฮอนหนึ่งกระติบอย่างมาจ่ามากินข้าวกับยายอ่อนกับ
เดี๋ยวออกไป
ซุปมะเขือ
อ่านี่นี่ดันดัน
เก็บใจพริกแห้ง
ดัน
คุยเลย ใส่พริกแห้งเผ็ดดิเขือ ซุปมะเขือใส่ปากคอเนาะพ่อเนาะใส่เนื้อปากคอ แล้วก็มีแจวตานมแจววันนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้า กะฝีมืออาหารวันนี้ก็คือ ปลานมจ้าปลานมเขือ ซุปมะเขือใส่ปากคอเนาะพ่อเนาะใส่เนื้อปากคอ แล้วก็มีแจว จำปลาแดกเบะเบะ เขือ ซุปมะเขือใส่ปากคอเนาะพ่อเนาะใส่เนื้อปากคอ แล้วก็มีแจว
เร็วเร็วออกไปเร็ว ไป
แล้วเห็ดใส่พริกแห้งเอาฮอนฮอนหนึ่งกระติบอย่างมาจ่ามากินข้าวกับยายออกกันปลาคอไป ลงมาปลาคอ
ดู
มันมีเรื่องปลาคอ
ตัวหัวเร็วเร็วออกไปเร็ว ไป
แล้วเห็ดใส่พริกแห้งจ่ายเอากินข้าวกันจ้า ยายอ่อน จำปลาแดกเบะเบะ เขือ ซุปมะเขือใส่ปากคอเนาะพ่อเนาะใส่เนื้อปากคอ แล้วก็มีแจว ขนมเป็นพอคั่วจ้า เดี๋ยวว่าจิตักมาใส่ถ้วยจังสิคุย จังถนัด เขือ ซุปมะเขือใส่ปากคอเนาะพ่อเนาะใส่เนื้อปากคอ แล้วก็มีแจว ยายอ่อน ใส่พริกแห้งพริกผงมาเลยจ้ะ อืม จัดเขาสองตายายจ้ะ
อืม
เนี่ยเขาม้าแม่ในดำปะเนี่ย
ดำดำออกมาดำ
อืมซุปมะเขือ อืม
ผมอะไรอยู่หมาอะไร
อืมแซ่บ ดุกย่าง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกเนาะจ้า ซุปมะ จำปลาแดกเบะเบะ <laughs> จำปลาแดกเบะเบะ <laughs> จ่ายยอดกินข้าวกันจ้า ยายอ่อนสวัสดีจ้าเพื่อนๆกินข้าวกับยายออกับตานมอีกแล้วจ้า เช้านี้จ้า อาหารยายออมีปลาดุกย่างจ้าข้าวสองตายายจ้า
อืม
เนี่ยข้าวม้าแม่ในดำปะเนี่ย
ดำดำออกมาดำ
อืมซุปมะเขือ อืม
ผมอะไรอยู่หมาอะไร
อืมแซ่บถนัด ถนัดล่าง ตานมถนัดเห็ด แย่งกันบ่ได้ค่ะ <laughs> จ้า จ้า มากินข้าวกับยายออเด้อจ้า โดนโดนขากล่องสั้นนิดหน่อยจ้ะ กิน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ปลาดุกย่างเกลือ จากบ่อยของ ยายออสวัสดีจ้าเพื่อนๆกินข้าวกับยายออกับตานมอีกแล้วจ้า เช้านี้จ้า อาหารยายออมีปลาดุกย่างจ้า ตานมเป็นพ่อครัวจ้า ยายออจิตักมาใส่ถ้วยจังสิคุณ จังถนัด ถนัด ถนัดล่าง ตานมถนัดเห็ด แย่งกันบ่ได้ค่ะ <laughs> จ้าเงาฮอนฮอนหนึ่งกระติบจ้า มาจ้ามากินข้าวกับยายออกกับ ลูกย่าง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกเนาะจ้า ซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่ปากคอเนาะพ่อเนาะใส่เนื้อปากคอ จ้า แล้วก็มีแจ่ว ใส่พริกแห้งพริกผงมาเลยจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บทุกอย่างแต่นมเห็ดแตกทุกอย่าง
เดี๋ยวออกไป
ซุปมะเขือ
อ่านี่นี่ดังดัง
เก็บใจพริกแห้ง
ดัง
คุยเลย ให้พริกแห้งเผ็ดดิตานมจ้าวันนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้า กะฝีมืออาหารวันนี้ก็คือ ปลานมจ้าปลานม ใส่พริกแห้งพริกผงอะไรจ้ะ อืม จะถนัด ถนัดล่าง ตานมถนัดเห็ด แย่งกันบ่ได้ครับ <laughs> จ้า ใส่พริกแห้งพริกผงอะไรจ้ะ อืม จะจ่ายยอดกินข้าวกันจ้า
เร็วเร็วออกไปเร็ว ออกไป
แล้วเห็ดใส่พริกแห้งจ่ายยอดกินข้าวกัน